ครับตอนนี้ก็ช่องหมวดฟื้นเด้อก็อยู่ที่วัดบ้านกกอก หมู่สองตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือน สิบปีมะเส็ง ตรงกับวันที่ เจ็ด สิงหากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์นะครับสีแดง นะครับวันนี้ก็จะเป็น วัน สำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวัน ห่อข้าวสากนะครับ ตามประเพณี นะครับทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับ ก็จะมีเดือนเก้าห่อข้าวประดับดิน เดือนสิบห่อข้าวสาก เดือนสิบเอ็ดออกพรรษา เดือนสิบสอง ลอยกระทง นะครับก็จะเป็นฮีตสิบสองคองสิบสี่ นะครับที่ ชาวพุทธนะครับทำกันมานะครับตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับโบราณกาล เป็นต้นมานะครับจนถึง จนถึงปัจจุบัน ครับก็มีนะครับญาติโยมนะครับที่มาร่วมทำบุญ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ชายนะครับผู้หญิงนะครับก็รวม เกือบ หนึ่งร้อย คนนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ถวาย นะครับ บาตรนะครับแก่พระคุณเจ้านะครับ ตอนนี้ก็ถวายบาตรแก่พระคุณเจ้า หลังจากนั้น ก็จะมีพิธีทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็น เทศนานะครับ แล้วก็รับศีลรับพร จากพระคุณเจ้า หลังจากนั้นก็ นะครับ ก็ถวาย ก็ถวาย ถวายปัจจัยไทยธรรมนะครับไทยทาน แก่พระคุณเจ้านะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง จะ ทำพิธีนะครับ รับศีลพร ก็จะมีนะครับ พุทธศาสนิกชนนะครับมาร่วมทำบุญก็ ประมาณ หนึ่งร้อยนะครับประมาณหนึ่งร้อย คนนะครับทั้งชายทั้งหญิง ตอนนี้ก็รอ นะครับพระคุณเจ้าอยู่นะครับพระคุณเจ้า สำหรับวัดบ้านกกอกนะครับก็อยู่ทาง ทิศใต้นะครับของ บ้านกกอก นะครับ ก็จะอยู่ห่าง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองแปดเจ็ด ไปทางทิศใต้นะครับประมาณ ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ประมาณห้าสิบเมตร ตอนนี้ก็จะมี นะครับ หลายช่องนะครับ YouTube ของเรานะครับที่เดินทางมานะครับ นะครับระหว่าง ถวายปัจจัยนะครับเราก็หันมาดูทาง หันมาดูทางศาลานะครับศาลา อันนี้ก็จะเป็นศาลานะครับหลังใหม่ อยู่ในระหว่างก่อสร้าง ก็จะมี ตอนนี้ก็ ยกโครงมุงหลังคาเทพื้นนะครับ ยังมุงยังมุงหลังคานะครับยังยกโครงอยู่ระหว่างยกโครง นะครับแล้วก็เทพื้น ส่วน โครงมุงสังกะสีนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อย นี่นะครับอันนี้ก็เป็นโครง โครงมุงสังกะสีนะครับ ตอนนี้ก็ รอฟ้ารอฝนนะครับตอนนี้ก็ฝนตก ทุกวันทุกวันนะครับ การทำก็ต้อง นะครับ หลีกเลี่ยงฝนเพราะว่า อาจจะลื่นนะครับ แล้วก็ไฟอีกด้วยนะครับเราต้อง ใช้ไฟ เชื่อมเหล็กนะครับไฟเชื่อมเหล็ก หลังคานี่ก็เราก็ต้อง ใช้ไฟเหมือนกันนะครับในการ ในการ ยิงสกรูนะครับมุงหลังคา อันนี้ก็เป็น ศาลาหลังใหม่นะครับ ส่วนหลังเก่าก็ เล็กนะครับเล็ก เล็กก็ ไม่สามารถจะบรรจุ ญาติโยม เพียงพอนะครับก็เลยทำศาลาใหญ่ อันนี้ก็สำหรับงบประมาณนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าได้งบประมาณ มาจาก หน่วยไหนนะครับหรือจาก ผู้มีจิตศรัทธาใจบุญท่านใดนะครับ ที่ เป็นเจ้าภาพในการก่อสร้าง นี่นะครับตอนนี้ก็ หันมาทาง หันมาทาง นะครับทางพระพุทธศาสนานะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ก็จะเป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาคือ วันห่อข้าวสาก นะครับตามประเพณี เราที่เราทำกันมาตั้งแต่โบราณตั้งแต่ปู่ย่าตายาย นะครับ ก็จะเป็น ขึ้นสิบห้าค่ำนะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ทุกๆปีนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ ก็จะ ทวน นะครับก็สำหรับ เดือนเก้านะครับเดือนเก้าก็จะเป็นห่อข้าวประดับดิน เดือนสิบนี้ก็จะเป็น ห่อข้าวสากนะครับ เดือนสิบเอ็ดนี้ออกพรรษา เดือน สิบสองลอยกระทง นี่นะครับตอนนี้ก็ กำลัง นะครับทำพิธีทางศาสนาอยู่นะครับ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนเรากระดูกมันแกงนะเนาะแล้วมันเห็นมันนอน
ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง หมวดฟื้นด้วยนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ